สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามของแม่จุ๋มเด้อครับเด้ออยู่บ้านนาล้อมครับผมอำเภอโนนสังครับผมจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิเปิดจักโตเดี๋ยวบ่าวโจจะพาไปสอบถามเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆได้ไหมล่ะลูก
มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเลยครับผมไปชมตัวแรกกันครับ นี่นะครับผมไปสอบถามตัวแรกครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อยู่บ้านไหนแม่แนะนำตัวหนะครับ
อยู่บ้านนาล้อมค่ะตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูจ้า
ครับผมตัวนี้เป็นควายแม่สาวนะครับเนาะ
แม่สาวค่ะ
เป็นลูกสาวเป็นลูกสาวของอ่า
เก้าเจริญค่ะ
ก้าวเจริญความสูงสูงเท่าไหร่ครับผม
สูงร้อยสามสิบสามแล้วค่ะ
สามสิบสามบวกนะครับเนาะนี่ครับหัวโหนกโน้นดีนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะหยดลูก
หัวหมอท้องดีครับผม เบิงแข้งเบิงขาครับผมเล็บแข้งเล็บขาคอใหญ่คอต่ำดีนะครับผม ยาวดี ควายตัวนี้อายุได้ประมาณจากปีแล้วครับผม
ปีเจ็ดเดือนกว่าแล้วล่ะค่ะ
ปีเจ็ดเดือนกว่าเด้อครับเด้อเป็นลูกสาวของพ่อก้าวเจริญ
จ้า
เบิงบันไทยเด้อครับผมถ่ายมะนาวตัดดี นี่ครับผม ถ่ายไง ถ่ายเปิดดีนะครับผม กำไรดำคาดขา สองข้างครับผมคือขาหลังเด้อครับเด้อนี่ครับ ควายบ่มีตำหนิครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาควรจับตาหรือว่าควรซ่องตาเนาะครับเนาะ หัวกระบาลไงครับผมกระบาลไงดี นี่ครับผม
ขวนทับดอกไม้พร้อมค่ะ
อ่า ตัวนี้เป็นลูกสาวของก้าวเจริญนะครับเด้อมีใบมีหลอดพร้อมครับ นี่ครับผมก้าวเจริญ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ่าวโจจะขอเบอร์โทรศัพท์น้ำแม่แล้ว นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตามีคนทับดอกไม้พร้อมไหมครับ
นี่อยู่คือใด เดี๋ยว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 ตื่นกล้อง
นี่ครับผมมีอยู่ฝั่งซ้ายเด้อครับเด้อ
ตื่นกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นี่มีซื้อป่ะครับผม ซื้อว่าจังได
บ่ค่ะ บ่มีบ่ทันตั้งค่ะ
บ่ได้ตั้งซื้อเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
เอฟซีตั้งเอา อย่าลูกอย่าอย่า
ผู้ใดมักแบบใดก็ไปตั้งเอาครับผมขอว่องถุงน่องขาวเอิกบักเผาใหญ่ดี ลูกสาวก้าวเจริญหัวโหนกนุนหมอท้องครับผมขอใหญ่ อ่างใหญ่ดีเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจแม่ตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้ สองแสนเก้าหมื่น
สองแสนเก้าหมื่นนะครับเด้อตัวนี้ ลูกสาวก้าวเจริญ อายุ ปีเท่าไหร่ก็ครับ
ปีเจ็ดเดือนกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ สิบเจ็ดเดือนหรือว่าปีเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือน
ถ้าปีเจ็ดเดือนคือควายสิบเก้าเดือนเนาะ
สิบเก้าเดือน
โอเคครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อราคาสองแสนเก้านะครับราคานี่ต่อรองได้บ่ครับผม
ต่อรองได้อยู่ค่ะ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสามเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามแม่จุ๋มได้อยู่บ้านนาล้อมครับผม
จ้ะ จ้ะ รับประกันขาโทกขาถอน
นี่ครับผมรับประกันขาทกขาถอนเด้อครับเด้อ
หางดอก
มาชมตัวจริงได้ครับผมขอใหญ่เงา ยืนเชิดสง่าดีครับผม เมื่อนี้เปิดจักตัวครับทั้งเบิร์น
มีอยู่ สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวนะครับเด้ออ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับผม เอฟ ซี ครับตัวนี้เป็นตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวของผู้ใดครับเนี่ย
ของพญาหงส์ค่ะ
ลูกสาวพญาหงส์นะครับเด้อนี่ครับผม
จ้ะ ซื้อเพิ่นกับซื้อพญาหงส์
ครับผม
ซื้อแม่หงส์
แม่หงส์นะครับเนาะ
จ้ะ
เป็นควายแม่สาวปะครับผม
แม่สาวท้องแรกค่ะ
แม่สาวท้องแรกเด้อครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดีครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีเป็นควายอ่างไง
สวยลูก
นี่ครับ
สวย
ผู้ใดสนใจครับเบิ้งบันท้ายนะครับชมบันท้ายครับท้ายเปิดท้ายไงดีครับผมหางยาวหางเป็นพั่ว ควายแม่สาวท้องแรกเด้อครับเด้อความสูงสูงเท่าไหร่ครับผม
สูงร้อยสี่สิบหกสิบเจ็ดนี่แหละค่ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม คาดเคลื่อนนิดหน่อยครับผมควรหาบเงินหาบท้องนะครับเด้อนี่ นะครับผม เกี่ยวเข้ามาผิดนะครับเด้อ ฟังนี่ความสูงร้อยสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เป็นควายแม่สาว ท้องแรกสถานะตอนนี้เขาท้องได้
ท้องได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วค่ะ
เจ็ดเดือนกว่านี่นะครับเด้อมีใบมีหลอดพร้อม
จ้า ท้องบิ๊กเบิร์ด
ท้องบิ๊กเบิร์ดครับผม ประกันท้องเนาะครับเนาะ
จ้ารับประกันท้องค่ะ
รับประกันท้อง นี่ครับผมควรหาบเงินหาบท้องเด้อครับเด้อเกี่ยวขึ้นมานี่ครับ อ่างไงดีครับผมเล็บแข้งเล็บขา ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ อยากจะได้แม่บล็อกครับผมเบิ้งบันไทยครับ ให้ชมบันไทยเปิดดีครับผม เป็นลูกสาวพญาหงส์ กระซื้อกะแม่หงส์นะครับเนาะ
จ้า
นี่ครับผม เป็นควายแม่สาวทองแรกเด้อครับเด้ออนาคตนี่
โอ้โห
สีสูงไปหนาอยู่ครับผม
กินยาเก่งความ
นี่ครับเบิ้ง กีบเล็บครับผม เอิกบักเผาไงอ่องผูกโบ เบิ้งหน้าเบิ้งตาครับ แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้สี่แสนเก้าหมื่นจ้ะ
สี่แสนเก้าหมื่นนะครับเนาะ
จ้า
ทองบิ๊กเบิร์ดนะครับ เอฟ ซี ครับผมผู้ใดสนใจครับ มาชมตัวจริงได้ หรือที่โทรมาสอบถามเราก่อนก็ได้ครับผมนี่ครับมีใบมีหลอด แม่จุงยางนะครับ จูงวนเลยครับผมนี่นี่แหละครับผม ทายางทายืนเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ควายบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่ค่ะ
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างค่ะ
ขาทกขาถอนหางดอก
จ้า
นะครับผม สี่แสนเก้าหมื่น
จ้าเดี๋ยวหยุดนะ
ราคานี่เขาต่อรองได้เด้อครับเด้อหรือสิมาชมตัวจริงก็ได้
อ่าจมตัวจริงนะคอก
ก็สอบถามแม่แล้วได้เด้อครับเด้อ นะครับผมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมอีกตัวต่อไปเลยครับ นี่นะครับเบิ่งบันทายเด้อครับผมทายางเพิ่นโอ้ยแม่สาว นี่เด้อครับผมอันนี้เป็นเปิดแม่ลูกเนาะครับเนาะ
จ้า
แม่ลูกเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม แม่นี่เป็นสายเลือดมาแต่ไสครับ
สายปานสุรินทร์ค่ะ
สายเลือดปานสุรินทร์นะครับเด้อได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผม
ตัวที่สี่ในท้องค่ะ
ตัวที่สี่ในท้องสถานะตอนนี้คือเขาท้องอ่า ผสมพ่อยังไงครับใบนี้มาเนี่ย
จ้าเงินเงินอุทัยค่ะในท้องเงินอุทัย
เงินอุทัยมันบ่ครับผม
ค่ะ
นี่นะครับเด้อ มีมีมีแต่ใบแบบนี้เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ผู้ที่ผสมใหม่คือหมอเชนแม่นบ่ครับนี่
หมอเคนค่ะ
หมอเชนครับผมอยู่หนองบัวลำพูเด้อครับเด้อจังใดก็กิ่งกลางสอบถามมาได้นะครับอันนี้คือเป็นเบอร์หมอ
ค่ะ
เบอร์หมอเคนครับผม แล้วก็ตรวจท้องผ่านเรียบร้อยแล้ว
ค่ะมีอัลตราซาวด์พร้อม
มีเรียบร้อยครับผม แล้วก็ลูกตัวข้างนอกนี่เป็นลูกลูกสาวของบิ๊ก
บิ๊ก บิ๊กอุทัยค่ะ
นี่ครับผม มีใบมีหลอดลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับเด้อเดี๋ยวชมเมืองแม่ก่อนครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมเล็บแข้งเล็บขาดี สวยดีเอิกบักเผาไง และนี่คือลูกเด้อครับเด้อนี่ครับผมนี่ ให้พ่อแล้วจับขึ้นนี่ครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผม ลูกนี้ได้จากจากปีแล้วครับนี่ สิบเดือนครับผมเบื้องด้วยครับแข้งขาดี เอิกบักเผาไงตาแต้มเกี้ยมจ้ำชัดเจนคอไง แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับผม
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดอันนี้ลูกสาวนะครับเนาะ
ค่ะ
เบิ้งบรรทายลูกด้วยครับผม
ลูกสาวสูงร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ด มีใบมีหลอดครับผมลูกสาวเนี่ย ลูกสาวก็มีใบมีหลอดพร้อมด้วยครับด้วยนี่
เดี๋ยว
บรรทายลูกครับผมนมซีเต้านะแม่เนาะ
จ้า
ท่ายืนสวยดีแม่กะท่ายืนสวยดีเบิ้งบรรทายเปิดด้วยครับผมสายเลือดปานสุรินทร์ หางยาวเป็นพัวครับผมเล็บแข้งเล็บขา นมดีนะครับผมนมซีเต้า นี่ครับผมกำไรดำคาดขาสองข้างคือขาหลังเด้อครับเด้อ อ่างไงเอ้าแม่ท้องได้จากเดือนแล้วก็ครับ
ท้อง แม่ท้องได้
อ่าตอนตอนที่หมอตรวจนี่สามสิบห้ามือเนาะ
จ้าสองหรือสามสามเดือนนี่แหละค่ะประมาณนี้แหละ
ครับผม สถานะตอนนี้ท้องประมาณสามเดือนครับผม ทับเงินอุทัยไปเด้อครับเด้อแม่นี่แม่นี่ซื้อไว้จังไดครับมันมีซื้อบ่
แม่สมหวังค่ะ
แม่สมหวังครับผม ที่สมหวังบ่ครับก็ลองลุ้นมึงนะครับเด้อ แม่สมหวังสายเลือดปานสุรินทร์
ค่ะ
ลูกตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัย
จ้า
มีใบมีหลอด คันคนอยากได้ตั้งแต่ลูกนี่ได้บ่แม่
ก็คุยกันกะ
คุยกันได้เนาะครับเนาะนี่ครับผม
คุยกันค่ะ ค่ะ
มาชมตัวจริงได้เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจสิเปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
เปิดไว้สี่แสนเก้าหมื่นค่ะ
สี่แสนเก้าหมื่น
ค่ะ
ซื้อสองได้สามหัวใจเด้อครับเด้อ แม่ลูกลูกบิ๊กอุทัยมีใบมีหลอดพร้อม
จ้า
แล้วก็อยู่ในท้องทับเงินอุทัยประกันท้อง
สวย จ้า
ทับจากหมอเค้นเด้อครับเด้อหมอเค้นก็อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูเขานี่แหละครับผม
จ้าสอบถามคุณหมอก็ได้ค่ะ
ครับผมเล็บแข้งเล็บขาลูกลูกสาวบิ๊กอุทัย นี่ครับ เบิ้งบันทายพร้อม แล้วก็อันนั้นคือแม่ แม่สมหวังครับผมร้อยสี่สิบเอ็ด ท้องเงินอุทัยเด้อครับเด้อนี่ครับเบิ้งบันท้ายดีครับ ท้ายเปิดท้ายไงดีหางยาวเป็นพัว ผู้ใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้เปิดไว้สี่แสนเก้านี่ แม่ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้าต่อรองได้ค่ะ
ครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นี่ครับเอาอีกนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่สองสามสามเอาเอาตื่นหยังดอกโอ้ย
สี่สองสามสามเอา
<laughs> จะเฮ็ดอีหยังเนาะ
กำลังเข้าได้เข้าเข็มครับไอ้นี่
มากวน
บ่ได้รับเชิญครับผมหาได้ยังไงบุ
มากวนนาดังแล้วบัดนี้
ครับผมบ่เป็นหยังครับผม นี่เลยครับเด้อผู้ใดสนใจครับก็มาชมตัวจริงได้
จ้า
ควายบ่มีตำหนินะแม่เนาะนี่ครับผม
จ้าบ่ค่ะบ่มีค่ะ
เอาโอเคครับท่านกัดเท่านี้แหละครับผม
ค่ะ
ตื่นแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือ แฟนคลับได้รับชมสวัสดีครับ
จะเฮ็ดหยัง เฮ็ด เฮ็ดให้ตะกล้วยตื่น